รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ก้าววรเกียรตินิ่มมากนะครับ และนี่คือรายการ Smart Junior พบกันนะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ ตอนนี้เนี่ยพี่ก้าวพาน้องๆก็มาอยู่กันที่โตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทครับ และตอนนี้ข้างหลังของพี่ก้าวก็คือโตเกียวดิสนีย์แลนด์ครับ อย่างที่บอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราพลาดไปนะครับว่าเราไม่ได้ดูขบวนพาเหรดที่เขาเป็นไฮไลท์ของที่นี่ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยพี่ก้าวพาน้องๆมาชมขบวนพาเหรดที่สุดอลังการกันแล้ว น้องๆครับ แต่พี่ก้าวมาคนเดียวก็ดูจะแบบเหงาไปใช่ไหมพี่ก้าวเนี่ยก็นัดแขกรับเชิญสุดพิเศษไว้เหมือนกันอีกสองคน แต่ว่าแต่พี่ๆเขาอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตามหาข้างในกันดีกว่าครับ ไปเลย น้องๆครับ พี่ก้าวหาจนทั่วแล้วหาไม่เจอเลย ข้างในร้านเนี่ยก็ไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราสองคนเนี่ยเขาไปอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยพี่ก้าวว่า ก็ต้องใช่สองคนนี้แน่เลยเลยครับ เออพี่ฮันพี่แกนบ้างครับ โทษนะครับ นี่พี่ฮันนะครับ พี่แกนอ้าวสวัสดี
เออเออสวัสดี
สวัสดี
ครับ
เออสวัสดีครับ
ค่ะน้องก้าว
สวัสดีครับ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือพี่แกรนเดอะสตาร์และพี่ฮันเดอะสตาร์นั่นเอง โอ้โหนี่
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
ผมบอกว่าผมตามหาทั่วเลย
<laughs>
โอ้มาดูของอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
มาส่องของอยู่ค่ะว่าจะแอบดูมาสักสองสามชิ้น <laughs> หนูน่ารักมากจริง
โอ้ โหของเขาสวยไงใช่ไหม และนี่นะครับน้องๆก็คือพี่ฮั่นแล้วก็พี่แกรนนะครับ แขกสุดพิเศษที่วันนี้เราจะมาทัวร์กันที่นี่
ใช่แล้ว
ครับผม
นะครับ วันนี้อย่างที่สัญญากันไว้ครั้งที่แล้วเราพลาดไงไม่ได้ดูขบวนพาเหรดแต่ว่าครั้งนี้ตามผมทำตามสัญญาแล้วนะครับพา
ค่ะ อืม เย้
ชัวร์นะ
มาดูแล้วใช่
โอเค
เย
นะและตอนนี้ได้ข่าวว่าขบวนพาเหรดก็ใกล้จะเริ่มแล้วด้วย
้ โอ
เขาบ้อกว่าอลังการมากพี่
เฮ้ย
ขนกันมาทางขนกันมาทางดิสนีย์แลนด์เลย
เคยได้ยินเหมือนกันว่ามันเลิศมาก
เลิศใช่ไหม
พี่อยากดูมากจริงว่ามันเป็นยังไง
อยาก อยากดูมากเลย
ใช่จริง
<laughs> เตรียมเสียงมากรี๊ดพร้อมแล้วนะ
ไป
ๆ พร้อมค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้นมากจริง
คนนี้ไม่ต้องถามหรอกครับเรื่องเสียงกรี๊ดเนี่ยดัง
ครับ <laughs> โอเคพร้อมแล้วนะครับทั้งสองคน
พร้อมค่ะ
ครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูขบวนพาเหรดข้างในกันดีกว่าไปเลยไปเลยครับ
ไปเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้รายงานสดจากโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะ ตอนนี้เราสามคนอยู่ด้านหลังของปราสาทที่กำลังจะโชว์ในตอนนี้นะคะ แล้วก็มีผู้คนมารอดูโชว์มากมายพาเหรดตระการตาแน่นอน
ใช่ครับ
นี่ได้ข่าวว่าบางคนเขามารอตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามเลยนะ
เออ
ครับผมใช่ครับ
เขา
จริงๆ มันต้องเลิศมากจริงแน่ๆ
ใช่ ครับเขามาจับจองที่นั่งกันแบบโอ้โหเต็มทุกพื้นที่เลย แล้วก็ต้องบอกว่า
ใช่
จริงๆ
ครั้งนี้นะครับจริงๆเป็นครั้งแรกของผมที่ได้ที่ได้ดูพาเหรดด้วย
อุ้ยเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมพี่ฮั่นเคยดูมาก่อนไหมครับ
ใช่ฮะ
ต้องต้องบอกเลยครับว่าจริง ๆ ดูคลิปมาอะไรเงี้ยแต่
อ๋อ
เออ
แต่เดี๋ยวของจริงแล้วตอนนี้เราอยู่ใกล้มาก
เออ ครับ
ครับผมต้องสวยอย่างแน่นอนครับผม
เออ
ใช่อลังการแน่นอนครับต้องบอกว่าบรรยากาศตอนนี้คึกคักมากๆ แล้วก็อีกไม่นานครับ เดี๋ยวเรามานับถอยหลังกันดีกว่า ขบวนพาเหรดกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
ใช่ครับผม มา
บรรดาเหล่าตัวการ์ตูนนะครับจากดิสนีย์กำลังจะออกมาให้พวกเราเนี่ยได้เห็นกันตัวเป็นๆเลยละครับน้องๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่บรรยากาศใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วละครับ
ขบวนพาเหรดตอนกลางคืนโตเกียวดิสนีย์แลนด์ Electrical Parade Dreamlight ขบวนพาเหรดยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความฝันของเหล่าดาวเด่นของดิสนีย์ที่เปล่งประกายเจิดจรัสถูกห้อมล้อมไปด้วยแสงไฟและก็เสียงเพลง อาทิตัวละครจากภาพยนตร์เรื่องอลาดิน Toy Story และอีกมากมายจะมาปรากฏตัวบนขบวนรถพาเหรดสีสันสดใส แต่งแต้มสวนสนุกยามค่ำคืนอย่างน่าอัศจรรย์ โดยขบวนพาเหรดโตเกียวดิสนีย์แลนด์ Electrical Parade Dreamlight จะจัดแสดงเป็นประจำทุกวันเลยล่ะครับ
น้องๆครับ แล้วเมื่อสักครู่นี้ โอ้โหขบวนพาเหรด
โอ้
เป็นยังไงบ้างครับ
ย
สวยไหม
สุดยอดค่ะ ที่สุดของชีวิตแล้วจริงๆ
อลังการมากเลยเนาะ
แกกินไม่หยุดเลยนะฮะ
เออโอ้โหน้องๆครับพี่แกนโอ้โอ้โอ้ตลอดเวลาพี่แกนครับชอบขนาดนี้เห็นยิ้มไม่หยุดเลยชอบตัวการ์ตูนไหนมาก
ใช่ เฮ้ย เราชอบหมดทุกตัวเลยจริงๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบรู้สึกว่าชอบจริงๆเนี่ย
ฮะ
จะชอบซินเดอเรลล่า
อ
ชอบเป็นืแบบเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม เพราะว่าสวยเหมือนตัวเอง
ไว้ว่าไม่ใช่คือ
<laughs>
character ของซินเดอเรลล่าจะเป็นแบบอ่อนโยนจิตใจดีอย่างเงี้ย
น่า
ก็จะเป็นสไตล์พี่อะค่ะ แล้วก็จะโดนรั
ครับ
อ้า
ง
ผม
ก็จะโดนรังแกอย่างเงี้ย
ว
มันเหมือนพี่มากพี่ก็เลยชอบซินเดอเรลล่า
อ๋อ แต่วันนี้ซินเดอเรลล่ามาแบบว่าร้อนแรงมากมีไฟเต็มตัวเลย
โอ้โหใช่สวยมากมันดีมากจริง
ใช่ไหม ขอขอคำว่ามันดีมากทีดิ
มันดีมากจริงค่ะ
พี่ฮั่นล่ะครับ ชอบตัวการ์ตูนไหนมากที่สุดในขบวนพาเหรดครับ
ครับ อืม ถ้าใน จริง ๆ ในขบวนพาเหรดเนี่ย
ครับ
สวยหมดเลยครับ
ครับผม
โอ้โฮสวยมาก
เห็น มีความเห็นเหมือนแกรนเลย เพราะว่าแต่ละ แต่ละคาแรกเตอร์ทำออกมาแบบ
อืม
เขาเรียกว่ามีจุดเด่นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน
ครับ
แต่ว่าเอา
ใช่
เอาเรียกว่าที่ชอบอยู่แล้วส่วนตัวเนี่ยนี่ตัวนี้เลยแน่ Monsters Inc ใช่ครับผม
ครับ โอ้โฮเจ้าตัว นี้เลย ครับ
อา
<chuckles>
คือ เป็นคนดูการ์ตูน แล้วก็ชอบมากๆใช่ครับผม
อ๋อ พี่ฮั่นนี่ดูการ์ตูนใช่ไหมครับ
ก็แบบรู้สึกว่ารักตัวการ์ตูนตัวนี้
โอ้โฮ อื
ใช่
มตัวใหญ่เหมือนกันด้วย
ครับผม ตัวใหญ่เหมือนกันด้วย
ใช่ไหมครับ
คล้าย ๆ กันคล้าย
<chuckles>
ๆกัน
เออ
รัก
น้องๆครับต้องบอกนะครับว่าขบวนพาเหรดที่เราเห็นเนี่ยแสงสีนะครับแล้วก็ชุดโอ้โฮจัดเต็มมาก
ตระการตามากจริง
เขาบอกว่าขนกันมาทางดิสนีย์เลยนะครับน้องๆถ้าเกิดน้องๆคนไหนไม่อยากพลาดอยากที่
อืม
ครับ
จะมาสัมผัสบรรยากาศนะครับที่อลังการแบบนี้ก็ต้องมาที่นี่เลยนะครับโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทนะครับโดยเฉพาะที่พาเหรดของโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ดึกแล้วเนาะ
อ
ใช่ครับ
ทุกคนเขาก็เริ่มกลับกันหมดแล้วอะ
า ใช
ใช่ครับผม
เริ่มเริ่ม่เริ่มวังเวงแล้วเหมือนกันนะครับ
หิวแล้วด้วยเรากลับโรงแรมของเรากันดีกว่า
หิวด้วยใช่ไหม <laughs> ต้องไปพักผ่อนแล้วล่ะเนาะ
ครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันนะครับแต่ว่าจะบอกว่าที่ที่เราจะพักกันอยู่ใกล้มากๆเลยใช่ไหมพี่แกรน
อืม อา เป็นโรงแรมที่
อือฮึ
โอ้โฮ เห็นแล้วกรี๊ด
แค่นี้เอง
กรี๊ดเลย
กรี๊ดมากจริงค่ะ
ครับต้องบอกว่าที่เราจะไปพักกันเนี่ยชื่อว่าโตเกียวดิสนีย์แลนด์โฮเทลนะครับน้องๆซึ่ง
<chuckles>
ใช่ครับ
บรรยากาศข้างในเนี่ยต้องบอกเขาตกแต่งด้วยตัวการ์ตูนดิสนีย์ทั้งหมดเลยใช่ไหม
โอ้ ใช่
อา
พี่อยากไปมาก อยากจะไปสัมผัสมากจริง ๆ ว่าจะเป็นยังไง
และในช่วงหน้านะครับน้องๆพี่ก้าวแล้วก็พี่แกรนเนี่ยจะพาน้องๆไปเที่ยวที่งาน Japan Expo Thailand สองพันสิบหก ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อืม
ในงานนี้เนี่ยพี่แกนโอ้โหเต็มไปด้วยความเป็นญี่ปุ่นใช่ไหม
โอ้โฮ จริง ๆ แค่พี่รู้ว่าจะมีศิลปินญี่ปุ่นมา
ครับ
มีอาหารญี่ปุ่น
เออ
มีดนตรีญี่ปุ่นนู่นนี่นี่
ครับผม
พี่ก็ อื้อฮือ
ต้องไปเลยใช่ไหม
ต้องไปจริง ๆค่ะ
ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนพี่ฮั่นครับไปด้วยกันไหมฮะ
ครับ โอ้โฮ เดี๋ยวผมอยู่ต่อครับ
อ้าวนี่พี่ฮั่นต้องอยู่ที่นี่เหรอ
อยู่ที่นี่ต่อครับ
โอ้โหงั้น
โอ้โฮ
ทิ้งเราสองคนแล้วดิ
อ้าว ทำไมล่ะ ก็เดี๋ยวเที่ยวเผื่อแล้วกัน
อาเที่ยวเผื่อ
อ่ะ
ครับผม
เที่ยวเผื่อด้วย
เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ฮั่นมากๆนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ค
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับ
่ะ
เอาล่ะน้องๆครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกับความสนุกที่งานกันครับพักกันสักครู่เดี๋ยวเจอกันครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ครับ กับรายการ Smart Junior โตอย่างฉลาดครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราทั้งสองคนกลับมาถึงที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
เย้ ใช่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนก็อยู่ที่งาน Japan Expo Thailand สองพันสิบหก นะคะ ที่ห้าง Central World นะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยจัดต่อเนื่องมันปีที่สองแล้ว
ครับ ใช่แล้วล่ะครับ ต้องบอกว่าอลังการมากๆพี่แกน เหมือนเขายกญี่ปุ่นทั้งประเทศเนี่ยมาไว้ที่ประเทศไทยเลย
จริงๆ ใช
เขาบอกว่าเป็นมหกรรมญี่ปุ่นแห่งปีเลยนะครับ
่ จริงๆ ที่ต้องบอกว่าอลังการนะคะ เพราะว่าแบบเขาจัดกันมาอย่างแน่นจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นศิลปินชื่อดังของญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ครับ
ที่ขนกันมาแบบเยอะมาก
อืมใช่ฮะ
อันนี้พี่ไม่พลาดแน่นอน
ห้ามพลาดเลยเดี๋ยวจะไปเตรียมกรีดใช่ไหม
ใช่ นะคะ ใช่แล้ว เดี๋ยวจะเป็นติ่งนะคะ
ใช่ฮะ
นอกจากนี้ยังจะมีโซนต่างๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะ การศึกษา การท่องเที่ยว หรือว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นขนาดแท้ๆที่เขาแบบ
โอ้
จัดมาอย่างเต็มๆเลย
ใช่ครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น จริงๆ มาเที่ยวที่นี่ก่อนก็ได้
เออ จ ริงๆ
Japan Expo Thailand สองพันสิบหก นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่า
ไปเลยดีกว่าพี่อยากไปแล้วนะคะไปเลยดีกว่า
ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
เราไปเล่นเครื่องเล่นกันนะครับ อย่างที่บอกว่าไปมีทั้งโตเกียวดิสนีย์ซีแล้วก็โตเกียวดิสนีย์แลนด์ทั้งสองที่เนี่ยจะมีเครื่องเล่นที่แตกต่างกัน อย่างดิสนีย์ซีเนี่ยใครที่ชอบ
ครับ
adventure ไปที่นี่เลยมี Tower of Terror ใช่ครับ เป็นแบบหอคอยสูงมากนะครับ
อืม
แล้วมันก็จะทิ้งดิ่งเราลงมา
อันนี้คืออันไหนอันนี้คืออันไหน
อันอันอันนี้คือ Tower of Terror
มาพอดี
นี่ Tower of Terror
ฮะ
ทำไมทำลายแกนอย่างนี้คะ
อ่า
พาเหรดอะค่ะ
อ่า
มันตื่นตาตื่นใจมาก คือมันเรียกว่าแบบมันมหัศจรรย์มากจริงๆเออไม่ได้เวอร์เลย
โอ้ นี่ย้ำ
ใช่ใช่
จริง
นี่ย้ำมากเลยนะว่ามันแบบสุดยอดจริง
ๆมันสุดยอดจริงๆค่ะคือ
ฟินตลอดขบวนแน่นอน
ใช่ชอบมาก มันสวยงามมาก
นอกจากผมและพี่แกรนจะแชร์ประสบการณ์การไปท่องเที่ยวที่โตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทแล้ว เรายังมีเกมสนุกๆ มาให้ผู้ร่วมงานได้ร่วมเล่นกันอีกด้วยล่ะครับ
ๆขอเสียงปรบมือต้อนรับห้าสาวงามของเราจากมิสไทยแลนด์ด้วยนะครับ
皆さん、ミスハイランドです。
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ
あんまり隣に立ちたくないですね。สวัสดีค่ะ
โอ้โห ในห้าท่านนี้มีท่านไหนเคยไปญี่ปุ่นมาแล้วบ้าง
อ่า นี่ค่ะ
โอ้
อ่า
ญี่ปุ่นไปมาเกินครึ่ง
วันนี้ก่อน
เออ ไปมาเกินครึ่งเลย ถามนิดหนึ่ง เราไปญี่ปุ่นมาเราชอบที่ไหนมากที่สุดแต่สักคนละหนึ่งที่แล้วกัน
อืม โอเค
ถ้าชอบที่ไหนมากที่สุด ก็ต้องเป็นโตเกียวดิสนีย์แลนด์นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเพิ่งไปมาเมื่อกลางปี
นี่ อ๋อเพิ่งไปมาเลย
โอ้ชอบมากชอบมากบอกเลยค่ะว่าชอบมากๆเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
คณะนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ร่วมแชร์ประสบการณ์การไปปฏิบัติภารกิจทำหน้าที่ทูตวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวตอนที่ไปประเทศญี่ปุ่นครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บูธของโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทแล้วล่ะครับ
อืม
เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยข้างในมีเกมเยอะแยะมากเลยพี่แกนใช่
จริงเหรอ พี่อยากเล่นเกม พี่อยากย้อนวัยเด็กสักนิดนึง
โอ้โหนี่ยังเล่นที่ญี่ปุ่นไม่พอใช่ไหม
ยังไม่พอ พี่ต้องการที่นี่อีกอะ
ต้องการที่นี่อีกแล้ว
<laughs>
จะรอช้าอยู่ทำไมเราไปเล่นเกมกันดีกว่า
ไปเลยดีกว่า
ไปเลยครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่เกมของที่นี่กันแล้ว
อ่า
โอ้โหเดี๋ยวเห็นจอทีวีแบบนี้พี่แกนสงสัยหรือเปล่าว่าเขามีไว้ทำอะไร
สงสัยนี่เขียนไว้ว่า ลองมาหัวเราะหน้าทีวีกันจะเกิดอะไรขึ้น พี่อยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ต้องลองหัวเราะเลยไหมล่ะ
อ่า
ครับหลักการทำงานของเจ้าเครื่องนี้นะครับเกมนี้เนี่ยก็คือเป็นเกมที่จะสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนโดยที่เราต้องมาหัวเราะหน้าทีวีแบบนี้ฮะ
อ่า อ่า
มองกล้องแล้วก็หัวเราะหัวเราะถ้าเกิดเราหัวเราะนะครับจนจนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเต็มหลอดแล้วอ่ะคะแนนเต็มหลอดเนี่ยเขาก็จะมีหน้าเราขึ้นมาแบบนี้
อ่า อ่าว่าเราเป็นผู้ชนะ
นะครับ ใช่เราเป็นผู้ชนะว่าเรามีความสุขมากขนาดไหนจากการหัวเราะ
พี่อยากลองเล่นแล้ว
<laughs> อยากเห็นพี่แกนหัวเราะไหมครับ
พี่เป็นคนหัวเราะง่ายมาก
ง่ายใช่ไหม
มาลองเล่นเลยดีกว่า
เอาเลยครับ
ยิ้มกว้างๆเลยค่ะช่วยกันยิ้ม
เย้
นี่คือชนะใช่ไหมฮะ โอ้โหถ้าเกิดว่าใครพลาดไม่ได้มาเล่นนะเสียดายมากปีหน้าต้องมาให้ได้
อ่า ใช่แน่นอนว่ากันว่าจะต้องมีแบบว่าเกมที่แบบสนุกสนุกมากขึ้นแน่นอนเนาะใช่ค่ะ
ครับ ใช่ครับยังไงก็มาติดตามที่บูธนี้ได้นะครับโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่อดีกว่านะแต่เดี๋ยวส่งน้องๆนะครับไปพักกันแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ
ไปเลยค่ะ
เร็ว โห
เก้า
ครับผม
ช่วยพี่ด้วยเขาจะทำอะไรพี่คะ
ใจเย็นนะครับพี่ๆใจเย็นนะครับใจเย็นต้องบอกว่าอันนี้เป็นเราโอ้ผมก็จะไม่รอดเหมือนกันอันนี้อันนี้เป็นเราคอสเพลย์
อ๋อคอสเพล
ใช่ครับของทางญี่ปุ่นนะครับโอ้โห
ย์ โอ้โห จัดมาเต็มแน่นมากจริง
เต็มมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศข้างหลังก็มีการ
โอ้โห
cover ด้วย
มี cover dance อยู่นะเมื่อกี้
ใช่ครับ
โอ้โห คือคักมากจริงนะคะ
มันมากครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของ Smart Junior โตอย่างฉลาดนะครับซึ่งเรายังอยู่กันที่งาน Japan Expo Thailand สองพันสิบหก กันที่นี่ครับ แล้วก็บรรยากาศก็กำลังมีคึกคักเลยแหละ
คึกคักมากคนเยอะมาก
ใช่ครับ
พี่ตื่นเต้นมากพี่อยากไปเดินรอบงานแล้วว่าจะเป็นยังไงพี่อยากไปดูอาหารการกินวัฒนธรรมอะไรอย่างงี้ค่ะก้าว
เออ ใช่แล้วครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเขายก Japan นะครับแบบ Japan ฟินเวอร์เวอร์เลยวันนี้
โอ้ยจริงๆจริงๆ
จริงๆนะ
พี่ว่า
แต่แต่ชวนเขาไปด้วยไหม
อย่าเลยพี่รู้สึกรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะ
เดินไปกันสองคนดีกว่า
ได้ได้ครับไปดูข้างในกันดีกว่าครับมีอะไรบ้าง
โอเค
น้องๆครับต้องบอกว่าพี่แกนเนี่ยเขาไปหาหาอะไรทานเล่นใช่ไหมครับพี่ก้าวก็มาหาอะไรดูให้มันเจริญหูเจริญตาเหมือนกันต้องบอกว่าตอนนี้มีอาหารตามากครับเพราะว่าเป็นโอ้โหสาวๆน่ารักน่ารักนะครับที่เขามา cover การเต้นแบบญี่ปุ่นกัน สนุกมากเลยแล้วก็น่ารักมากเลยครับน้องๆ
งาน Japan Expo Thailand สองพันสิบหก เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อตอบรับกลุ่มคนที่ชื่นชอบความเป็นญี่ปุ่น ศิลปะ วัฒนธรรม และการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นครับ ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวแนวคอสเพลย์หรือการหาข้อมูลเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
โอ้ ทุกคนครับต้องบอกว่าผมเนี่ยเดินแทบจะทั่วงานแล้วนะแต่ว่าสงสัยอยู่เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยพี่แกนเนี่ยเขาอยู่ที่โซนอาหารไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยจะกินอิ่มหรือว่าแอบไปนอนหลับแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตามหาพี่แกนกันดีกว่าครับ ได้กลิ่นอาหารโชยมาแล้วทางนู้นแน่ๆเลยครับไปดีกว่าฮะ
อ๋อจิ้มอันนี้เหรอคะ โอ้
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เมื่อมาสัมผัสกับบรรยากาศญี่ปุ่น นั่นก็คืออาหารการกินครับ เพราะว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดอีกชาติหนึ่งเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะขนมครับ
และ แม
กา
่
มาแบบเหมือนรู้คิวว่ากำลังพี่กำลังจะชิมอาหาร
<laughs> ก็ก็ตามหาที่ไหนไม่ไม่ยากหรอกพี่แกน่ะต้องอยู่แถวบูธของหวานแน่นอน มาลองนะครับ
สุโกยมาก
กินไปนิดเดียวเองไม่เยอะเลย
แหมก้าว
ครับ
พี่นี่ชิมไปแค่อันเดียวเองนะคะก้าวฟาดไปกี่อัน
โอ้ยพี่ก็ต้องบอกว่ามันอร่อยอ่ะหยุดใจไม่ได้จริงๆนะฮะ
เฮ้ยมันอร่อยจริงๆอร่อยอร่อยต้องมานะเป็นพุดดิ้งที่ดีงาม
ใช่แต่ว่าต้องบอกว่าอันเนี้ยเนี่ยแค่เป็นแค่โซนอาหารอย่างเดียว
อ่า
ยังมีอีกหลายโซนที่รอเราอยู่นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศในงานกันดีกว่านะครับไปเลย
ไปเลย
มีกิจกรรมจากบูธโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันอีกด้วย งาน Japan Expo Thailand สองพันสิบหก ถือเป็นงานแรกและงานเดียวที่รวบรวมบรรดาศิลปินสุดฮอตจากประเทศญี่ปุ่น ทั้งกองทัพเน็ตไอดอลมาไว้ในงานนี้กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับ งานนี้ใครพลาดบอกได้คำเดียวเลยว่าคุณพลาดแล้วนะครับแหม่น่าเสียดายจริงๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับงาน Japan Expo Thailand สองพันสิบหก โอ้โห ญี่ปุ่นทั้งประเทศมารวมอยู่ที่นี่
จริงๆพี่ประทับใจมากแล้วพี่แบบ happy มากจริง
ใช่ไหม
ปีหน้าพี่ไม่พลาดแน่นอนพี่ต้องมาอีกใช
ไม่พลาด ห้ามพลาดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่พลาดในปีนี้ไปแล้วไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเชื่อเลยนะครับว่าปีต่อไปมีแน่นอนเขาจัดอลังการยิ่งใหญ่แบบนี้แน่นอนครับยังไงก็ติดตามข่าวสารให้ดีแล้วกันแต่ต้องบอกว่าเสียดายเหมือนกันนะพี่ฮั่นไม่ได้มาด้วย
่ ใช่แหละ ใช่ถ้านางมานางต้อง happy มาก
<laughs> happy เลยใช่ไหม
จริงๆกับสาวๆญี่ปุ่นเออ
โอ้โห น่ารักมากๆนะครับแต่ละคนเอาเป็นว่าถ้ายังไงปีหน้าถ้าเกิดเขาจัดอีกก็ต้องมากันให้ได้นะครับสำหรับใครที่พลาดสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาลงแล้วครับพี่แกนต้องขอขอบืคุณพี่แกนมากๆนะครับ
อ่า อ ม เราอยู่ด้วยกันมายาวนานก้าวพี่จะคิดถึงน้อง
ใช่ เราอยู่ โอ้ขอบคุณมากครับพี่
<laughs>
ต้องบอกว่าพี่แกนเนี่ยไปเที่ยวกับเรามาตั้งแต่ประเทศญี่ปุ่น
เออจนกลับมาไทย
แล้วก็ จนกลับมาไทยแล้วก็ยังไปเที่ยวด้วยกันอีกโอ้โหขอบคุณมากๆครับพี่แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาจริงๆแล้ว
อืม อืม
กลับมาพบกันได้ใหม่นะครับพบกับความสนุกสนานแบบนี้นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งไปจนถึง ห้าโมงเย็นทางช่อง MCOT Family ช่อง สิบสี่ แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมและก็พี่แกนรวมถึงฝากลาแทนพี่ฮั่นด้วยละกันนะต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่า ใช่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ร่วมสนุกตอบคำถามในหัวข้อชอบการ์ตูนจากดิสนีย์เรื่องไหนมากที่สุดผู้โชคดี ห้า ท่านรับไปเลยของรางวัลสุดพิเศษจากโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทครับ
อะไรเดี๋ยวเราต้องไกลขนาดนี้เลยเหรอ ดังๆเลยพี่